สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้นะคะวันนี้ MOR_RIN มาทำนายดวงวันเกิดนะคะในเดือนมกราคม เดือนแรกของปี 2565 มาเริ่มกันนะคะในเรื่องของคนเกิดวันจันทร์เรื่องการงานนะคะ การงานของคุณช่วงนี้นะคะเหมาะกับงานที่ ต้องเคลื่อนไหวหรือเดินทางตลอดเวลาเป็นคนอยู่ไม่ค่อยติดที่งานช่วงนี้เกี่ยวข้องกับการติดต่อประสานงานงานด้านบริการงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ งานที่ต้องใช้ทักษะความรู้และก็ประสบการณ์นะคะมาต่อกันในเรื่องของการเงิน ได้มาจากการทำงานที่แลกมาด้วยความสามารถและหยาดเหงื่อแรงงานของตัวคุณเองซึ่งได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาดแต่อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเกินไปนะคะมาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะเคยผิดหวังกับความรักนะคะมีอดีตที่ขมขื่นทำให้ไม่สามารถลืมความทรงจำในอดีตได้ง่ายเป็นคนรักใครรักจริงทุ่มเททำทุกอย่างเพื่อความรักทำให้จมอยู่กับความทุกข์ในอดีตอยากจะเจอคนที่รักจริงแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อตัวเรานะคะ ถ้าช่วงนี้มีคนเข้ามาให้คุณ คบนะคะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแบบเพื่อนความสัมพันธ์จะค่อยๆดีแล้วก็พัฒนา เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเกิดการแย่งชิงแข่งขันในเรื่องของความรักเพื่อต้องการเอาชนะอีกฝ่ายโดยไม่สนใจว่าการกระทำของคุณจะถูกหรือว่าผิดนะคะมาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังการเจ็บป่วยเกี่ยวกับกระดูกสันหลังการปวดหลังการปวดกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกระมัดระวังเกี่ยวกับความดันไมเกรนแล้วก็อาการทางประสาทนะคะมาต่อกันที่คนเกิดวันอังคารนะคะ การงานของคุณเกิดวันอังคารช่วงนี้นะคะ คุณจะได้เริ่มต้นทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่คุณก็สามารถอดทนแล้วก็ทำต่อเนื่องไปได้จนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายหน้าที่การงานมากนักอาชีพที่เหมาะกับคนเกิดวันอังคารช่วงนี้นะคะก็คือการเกษตรอาหารการกิน ไม้ดอกไม้ประดับพืชผักสวนครัวงานที่เกี่ยวกับการเงินการคลังงานธุรการหรือแม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับดนตรีความสนุกสนานนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน คุณใช้เงินอย่างรู้จักตนเองว่าทำอย่างไรให้ตัวเองมีความสุขนะคะแล้วก็มีความสุขกับการทำงานหาเงินใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงไม่ค่อยสนใจวัตถุนิยมจนทำให้ตัวเอง ใช้เงินเกินตัวอยู่อย่างสมถะเรียบง่ายมีการเงินที่ราบรื่นไปโดยตลอด มาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้มักจะมีเข้ามาพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ดีทั้งฐานะการเงินแล้วก็การงานมี ความมั่นคงเป็นคนที่มีเหตุผล คุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตคู่ ใช้เวลาศึกษาดูใจกันจนกว่าจะมั่นใจนะคะ จนถึงจะตัดสินใจแต่งงาน มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับถูกของมีคมบาด หรือการเกิดอุบัติเหตุจนทำให้เกิดบาดแผลตามร่างกาย ให้ระมัดระวังโรคเครียดและโรคซึมเศร้า จนทำให้เกิดภาวะกดดันทางจิตใจ อย่าทำร้ายตัวเองและที่สำคัญคุณอย่าคิดสั้นนะคะ มาต่อกันที่คนเกิดวันพุธนะ การงานของคนเกิดวันพุธนะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการทำงานที่มีความสุขนะคะ กับหน้าที่การงานและคุณจะได้รับความรักความเมตตาและการยอมรับ การสนับสนุนอย่างดีจากผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างดีในเรื่องของการงานนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน ช่วงต้นเดือนไปคุณอาจจะมีการฝืดเคืองอยู่บ้างแต่กลางเดือนไปแล้วการเงินของคุณจะดีขึ้นที่สำคัญคุณมีโอกาสมีโชคลาภ เข้ามาเรื่อยๆไปจนถึงสิ้นเดือนมกรานะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรักมั่นคง แต่คุณเป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออก คุณให้ความสำคัญกับความรัก แต่ส่วนมากคุณจะผิดหวังในความรัก เพราะจังหวะและโอกาสที่มันไม่เอื้ออำนวยนะคะ เนื่องจากคุณมีภาระหน้าที่ที่ผูกรัดจนไม่สามารถตัดสิน ใจใช้ชีวิตคู่กับใครได้ง่ายมากนัก ส่วนมากคุณจะเก็บซ่อนความรักไว้ในใจเป็นความรักที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการหมุนเวียนของเลือดในร่างกายไม่ปกติทำให้เป็นเหน็บชา เกล็ดเลือดแข็งตัวช้า ความดัน โรคเครียด วิตกกังวล อาจทำให้เป็นซึมเศร้าหรือมีอาการทางประสาทนะคะ มาต่อกันที่คนเกิดวันพฤหัสนะคะ การงานของคนเกิดวันพฤหัสนะ เหมาะกับการทำงานที่ต้องปรับตัว งานด้านบริการ งานท่องเที่ยว โรงแรม ร้านอาหาร หรือความสวยความงาม ของแต่งบ้านและของเก่านะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน เงินทองช่วงนี้ไหลมาไม่ขาดมือ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอก การโกง การตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ คุณมีโอกาสสูญเงินจำนวนมาก ดวงการเงินของคุณคือหากได้คู่ที่ดีจะทำให้การเงินและชีวิตคู่ของคุณดีขึ้น แต่ต้องรู้จักวางแผนและระบบ การจัดการการเงินให้ดีนะคะ มาต่อกันในเรื่องของความรัก ชีวิตคู่และความรักเป็นเรื่องของการหาเพื่อนคู่คิด หรือเพื่อนคอยสนับสนุนดูแลชีวิตส่วนตัวของคุณให้สมบูรณ์แบบและเพียบพร้อมนะคะ มาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ รูปร่างบอบบางนะคะ ดูไม่ค่อยแข็งแรง คุณไม่ค่อยสนใจในการดูแลสุขภาพ โดยทั่วไปไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ถ้าหากไม่สบายจะมีอาการหนัก จนถึงขั้นให้น้ำเกลือหรือนอนในโรงพยาบาล อวัยวะที่ช่วงนี้คุณต้องดูแลใส่ใจเป็นพิเศษก็คือช่วงช่องท้องมดลูกและอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ มาต่อกันที่คนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานของคนเกิดวันศุกร์ ให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้มีความอดทนงานจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงเหมาะกับงานที่ต้องใช้สติปัญญามันสมองความรู้ความสามารถเฉพาะตัวการบุกเบิกการเริ่มต้นถ้าคุณรับราชการคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนับถือนะคะมาต่อกันในเรื่องของการเงินคุณเป็นคนหาเงินเก่ง รู้จักใช้ไหวพริบในการหาเงินคุณเป็นคนใจใหญ่เป็นคนหมุนเงินเก่งนะคะคุณเห็นในเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักให้ระมัดระวังในเรื่องของการพนันและเรื่องผิดกฎหมายอาจทำให้เงินของคุณติดลบหรือมีโอกาสล้มละลายนะคะมาต่อกันในเรื่องของความรักนะคะคุณมุ่งเน้นในเรื่องทำมาหากินการสร้างฐานะครอบครัวให้ทัดเทียมกับคนในสังคมหรือว่าหน้าตา ของคนในสังคมคุณแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าความสุขของคนในครอบครัวฉะนั้นให้คุณกลับมาโฟกัสความสัมพันธ์ความสุขของคนในครอบครัวมากกว่าคนนอกนะคะมาต่อกันในเรื่องของสุขภาพ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับมะเร็งหรือการสูญเสียอวัยวะและชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุจากความเร็วหรือการทะเลาะวิวาทนี่คือการทำนายดวงวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์นะคะ มาต่อกันที่คนเกิดวันเสาร์นะ การงานของคนเกิดวันเสาร์นะคะ งานช่วงนี้เกี่ยวกับการติดต่อประสานงานการประนีประนอมการขายงานโฆษณา การใช้ภาษาต่างถิ่นต่างประเทศธุรกิจนำเข้าส่งออกนะคะมาต่อกันในเรื่องของความ มาต่อในเรื่องของการเงินนะคะคุณดูแลรักษาเงินของคุณให้อยู่กับตัวเองนานๆเห็นใครเดือดร้อนนะคุณชอบช่วยเหลือแต่คุณอย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อนให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกหลอกในเรื่องของการลงทุนที่สำคัญอย่าเซ็นค้ำประกันใครเพราะจะถูกหลอกจากคนใกล้ชิดนะคะมาต่อกันในเรื่องของความรักคุณมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะแต่อย่าหมกมุ่นในเรื่องของการมารมมากนักนะคะคุณเป็นคนเอาใจเก่งส่วนใหญ่เจ้าชู้แล้วก็จะมากคู่ครองมาต่อกันในเรื่องของสุขภาพควรใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินให้ถูกสุขลักษณะงดอาหารที่มีน้ำตาลไขมันเพราะอาจทำให้เกิดโรคหัวใจโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด นิ่วในถุงน้ำดีแล้วก็เบาหวานนะคะ มาต่อกันที่วันสุดท้ายนะคะ วันอาทิตย์นะ งานของคุณนะคะ เหมาะกับการทำงานด้วยการติดต่อสื่อสารประสานงานบริหารต่อรองงานที่ต้องใช้เทคนิคสติปัญญาความสามารถ ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ด้วยดีนะคะ มาต่อกันในเรื่องของการเงิน ถือว่ามีโชคในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดี มีเงินหมุนเวียนไม่ติดขัด การลงทุนนะคะ ถ้าคุณ ดู ดีแล้วในเรื่องของการลงทุน คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าตรงกันข้ามคุณดูไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้การลงทุนของคุณขาดทุนหรือมีสิทธิ์ ล้มละลายได้นะคะ ฉะนั้นช่วงนี้ควรรอบคอบในเรื่องของการลงทุน มาต่อกันในเรื่องของความรัก คุณเป็นคนเจ้าชู้ปากหวานโปรยหาความรักไปเรื่อยๆนะคะ เอาใจคนเก่งอาจจะอยู่ก่อนแต่งมีรักที่ซ่อนเร้น หรือระวังการท้องก่อนที่จะ แต่งงาน หรือมีโอกาสแต่งงานแบบสายฟ้าแลบนะคะ มาต่อกันที่ สุขภาพ โรคประจำตัวที่เกี่ยวข้องกับการ ไหลเวียนของเลือด ซึ่งจะมีอาการอ่อนเพลียหน้ามืด เวียนศีรษะอาจจะมาจากเลือดจาง เซลล์เม็ดเลือดผิดปกติ การขาดสารอาหาร ให้คุณทานวิตามินบำรุงเลือดให้มากขึ้นนะคะ นี่คือการทำนายดวงทั้ง 7 วันของ MOR_RIN นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามา ชมนะคะ เป็นกำลังใจโดยการกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ